Z T V.
สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วร่วมกับบริษัทคาเคโดะไทยแลนด์จำกัดร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยการประสานความร่วมมือในการให้การสนับสนุนจัดตั้งสถาบันศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพเพื่ออุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้ว โดยหลักสูตรมาตรฐานการตรวจสอบสภาพรถยนต์ใช้แล้วจากสมาคมตรวจสอบสภาพรถยนต์ประเทศญี่ปุ่น และหลักสูตรการพัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการตั้งแต่ระดับพื้นฐานและสูงขึ้นไปสำหรับผู้แทนจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานในการสร้างบุคลากรสำหรับการรับรองคุณภาพรถยนต์ใช้แล้ว รวมถึงการพัฒนาการให้บริการอย่างมืออาชีพ และเป็นการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้วอย่างมีแบบแผน
คือในส่วนของการจัดงาน Used Car นะครับ ในฐานะเราเป็นผู้จัด เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อทางสมาคมนะครับ โดยคุณพิสุทธิ์เนี่ยแกได้สร้างระบบ system ตรงนี้ขึ้นมา ในการตรวจเช็ครถทุกอย่าง ตอนนี้เรามีระบบนี้ขึ้นมา มันเป็นระบบสากลที่ทั่วโลกเขายอมรับ ดังนั้นเมื่อทางสมาคมเอาเข้ามาจอยกับงานของผมเนี่ย งานผมยังไงก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ตามโครงการนี้ที่จะเปิดให้ Public เข้ามาอบรมและได้รับหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรแรกนี่คือหลักสูตรมารยาทในการทำธุรกิจ รวมถึง part ที่เป็น part technician ก็คือเป็น part ในการตรวจสอบคุณภาพรถเป็นภาคปฏิบัติ อันนี้จะช่วยยกระดับของอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้วในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ
การจัดตั้งให้มีสถาบันการศึกษาสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้วจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สร้างอุตสาหกรรมให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล สอดคล้องกับการเติบโตและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต